รีวิวชุดเทอร์โบนะครับโข่งซิ่งสเต็ปสองนะครับผม ก็คันนี้นะครับผมมีเพิ่มวัด boost หนึ่งชุดนะครับ ส่วนวัด boost นะฮะ ลูกค้าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเทอร์โบช่างเซ็ตมาไว้ให้หมดแล้วนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับความต้องการลูกค้านะครับคันนี้ก็มีทำสปริงนะครับ ก็มีเดินหอบด้วยนะครับ ตามที่ลูกค้าสั่งนะครับ ผมเอาฟังเสียงกันหน่อยนะครับ เดินหอบก็มีข้อเสียนะครับผมอาจจะปล่อยคลัตช์ดับนะครับผม ปล่อยคลัตช์ดับเวลารถเนิร์ดๆนะครับมันชอบดับนะครับผมเราต้องเร่งคันเร่งมือไว้นะครับ อ่าประมาณนี้แล้วก็เรื่องระบายความร้อนนะครับผมเรื่องระบายความร้อนถ้าเดินหอบ ช่วงแบบว่าเครื่องร้อนๆโหลดๆมันก็ไม่ตอบโจทย์นะครับผมแล้วก็เรื่องแรงดันปั๊มไฮดรอลิกนะครับผมการยกอะไรหนักๆก็อาจจะไม่ตอบนะเพราะว่ารอบเครื่องมันไม่ถึงนะครับผมเหมาะสำหรับจอดแล้วก็เดินเบาไม่ค่อยได้ยกหนักนะครับโอเคฟังเสียงครับ ก็สเปคนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่นิยมมากในตอนนี้นะครับผมก็คือวัยรุ่นนะครับผม หอนหวานดุดันนะครับผมหอนยาวๆนะครับผมงานลุยหนักๆได้เลยนะครับผม ส่วนชุดอุปกรณ์เราตรงนี้นะครับจุดที่เป็นรับน้ำหนักนะครับเราทำเป็นเหล็กหมดเลยนะครับผม ไม่มีอ่าสแตนเลสนะครับผมลูกค้าบางท่านเข้าใจว่าให้เราทำเป็นเลสไหมยุคไหนยุคนั้นนะครับเราไม่เคยทำเป็นเลสนะครับจะทำเฉพาะเหล็กนะครับผมเพราะว่าเน้นความแข็งแรงนะครับผมเพราะว่าจุดนี้มันไม่ค่อยได้โชว์อยู่แล้วแล้วก็ไปเน้นพวกงานท่อนะครับที่เป็นงานสแตนเลสนะครับผมท่อยงท่อยางพวกนี้นะครับผม โอเคนะครับรายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าสุขใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบครับขอบคุณครับ